สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jasmine Channel วันนี้นะคะจะมาสุ่มนะไอเทมในกิจกรรมนะคะโอวัลติน X Free Fire กันที่โอวัลตินนะคะเขาเป็นสปอนเซอร์ให้กับการแข่งขันโปรลีกซีซั่นที่ 6 ครั้งนี้นะคะ เราก็มาอุดหนุนกันหน่อยเนาะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะคะโอวัลตินทั้งหมดข้างหลังนี้เนี่ยจะสุ่มได้ของในนั้นไหมแล้วของในกิจกรรมนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้าง ถ้าใครอยากรู้นะคะ ตามเข้าไปดูในกิจกรรมนี้กันเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าทั้งหมดนี้เนี่ยจะเกลือหรือไม่เกลือจะได้ไอเทมครบทุกอย่างหรือเปล่านะคะ แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ2ล้าน Subscribe จะพาทัวร์บ้านจ้า สำหรับใครนะคะที่ไม่รู้ว่ากิจกรรมโอวัลตินเนี่ยคือกิจกรรมไหนนะ ลองเข้ามาตรงปฏิทินตรงนี้นะคะ แล้วไปที่หน้ากิจกรรมนั้นแล้วเลื่อนลงมาค่ะ จะเห็นโอวัลติน X Free Fire ตรงนี้นะคะ ซึ่งกิจกรรมอันนี้เราเล่นได้ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะไปจนถึงวันที่ 15 นะคะ เมษายนเนาะตามกิจกรรมตามนี้เนาะแค่เราไปซื้อโอวัลตินอันนี้นะคะ เราก็จะได้โค้ดมาค่ะ ซึ่ง1กล่องนะคะก็จะได้ 1 โค้ดเนาะซึ่ง 2 โค้ดเนี่ยสามารถแลกเป็นกล่องสุ่มไอเทมนะคะ ได้ 1 กล่องนั่นเองนะวันนี้เนี่ยโอวัลตินทั้งหมดตรงเนี้ยเดี๋ยวจะสแกนให้หมด แต่ว่าเราจะค่อยๆเติมไปทีละ step step นะคะ ไปทีละนิดทีละนิดเนาะเผื่อว่าเราโชคดีแล้วก็ได้เนาะซึ่งเท่าที่เราดูภาพตรงเนี้ยกล่องที่เราจะได้เนี่ยจะมีอยู่ 2 อย่าง 1 คือ ice wall โอวัลตินนะคะ2นะก็คือชุดโอวัลติน แล้วก็ 3 ก็คือโทเค็นโอวัลติน แต่จริงๆแล้วเนี่ยในกล่องนั้นนะยังจะมีไอเทมอื่นๆอีกนะ แต่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวรอเข้ามาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็เข้ามาที่โทรศัพท์ของเรานะ ขั้นตอนที่1นะคะ ก่อนอื่นเลย ทุกคนจะเห็นQR code ที่อยู่ตรงหน้ากล่องนะคะ หน้ากล่องตรงนี้เนาะ QR code ตรงนี้นะ เพื่อนๆนะคะก็แค่สแกนเนาะก็คือเปิดกล้องโทรศัพท์เลยแล้วก็สแกนไป เสร็จแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีให้กดเข้าไปนะพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นลายนะคะของทางโอวัลตินนั่นเองนะ เป็นลายของทางโอวัลตินแบบนี้นะคะ เราก็ทำการกรอกข้อมูลอะไรของเราให้เรียบร้อยนะพอกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มากดตรงสะสมคะแนนค่ะทุกคนสะสมคะแนนตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราดูตรงนี้ใช่ไหมเราจะเห็น QR code อยู่ 2 ที่นะคะ ก็คือมีตรงนี้เนาะตรงนี้คือสแกนเข้ากิจกรรมนะคะ ส่วนตรงนี้คือโค้ดของกิจกรรมนั่นเองนะคะพอเรากดมาตรงสะสมคะแนนใช่ไหมมันก็จะให้เรากรอกรหัสนะทั้งหมด 5 รหัสนะ เราก็ทำการกดตรงรูปกล้องนะคะ แล้วก็อนุญาตไปเลยเนาะเสร็จแล้วทีนี้เราก็สแกนไปเลยค่ะทุกคนสแกนไป สแกนนะคะ ค่อยๆสแกนไปเรื่อยๆนะ ใครที่แบบแกะแล้วสแกนไม่ได้นะคะ จะแนะนำให้ดึงหลอดตรงนี้ออกนะคะ เพราะบางทีมันติดพลาสติกแล้วมันสแกนไม่ติดอันนี้เป็นคำแนะนำเพราะพี่ลองมาแล้วหลายรอบแล้วนะคะ ลองดู ถ้ามันขึ้นสแกนผิดหนูไม่ต้องตกใจนะ หนูลองสแกนใหม่นะคะ บางทีมันอาจจะสแกนผิดพลาดเนาะ ค่อยๆค่อยๆทยอย แกะสแกนไปทีละอันนะ แล้วเราก็กดสะสมคะแนนนะคะพอกดสะสมคะแนนเนี่ยมันก็จะทำการประมวลผลนะแล้วก็เอาแต้มให้เรานะแล้วเรามากดตรงแลกของรางวัลตรงนี้นะคะทุกคนแลกของรางวัลเนาะซึ่งของรางวัลที่มีให้แลกเนี่ยมันก็จะมีอยู่2อันนะคะก็คือแลกของรางวัลในเกม Free Fire นะคะแล้วก็มีแลกของรางวัลโดนใจนะซึ่งของรางวัลอันนี้เนี่ยก็ถึงวันที่31พฤษภาคมเลยนะกิจกรรมด้านล่างแต่ว่าเราจะเอาข้างบนก่อนข้างบนนะคะแล้วก็ login นะ ID ของเราไปนะคะพอ login เสร็จเนี่ยตรงนี้นะจะมีอยู่4 point นะคะจะก็จะเปิดเลยเปิดกล่องถ้าสมมติว่าเรานะคะสะสมครบ7กล่องนะคะก็จะได้รับนะคะเขาเรียกว่ากล่องพิเศษแต่เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดูแล้วกันนะเปิดไปทีละ2กล่องก่อน โคตรเกลือ เขาบอกว่าเปิด Red Box 7 กล่องการันตี Golden Box นะคะกล่องที่8นั่นเองนะมาดูรางวัลแล้วก็เงื่อนไขกิจกรรมกันรางวัลในกล่องเนี่ยก็จะมี skin Golden Sun นะ skin ice wall Choco Booster นะโทเค็นโอวัลตินอ่ะใครเกลือได้โทเค็นก็เอามาแลก ice wall โอวัลตินตรงนี้ได้หรือใครโชคดีก็อาจจะได้ ice wall ไปเลยนะแล้วก็ตรงนี้นะคะมีกองไฟแผนที่เสบียงแล้วก็เครื่องตรวจจับด้วยซึ่งเราได้3อันหลักอ่ะเดี๋ยวเรามาเติมโค้ดให้หมดเลยแล้วกันเดี๋ยวจะเติมแบบสักครึ่งหนึ่งของที่ซื้อมานะเอาด้านบนก่อนแล้วกันเติมให้หมดเลยอันเนี้ยใช้แล้วย้ายก่อนเดี๋ยวปนกันแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ว่าแบบอันไหนเติมแล้วอันไหนไม่ได้เติมนะเดี๋ยวเสียดายนะไม่ได้เติมโค้ดเดี๋ยวเติมไปเติมมาโค้ดหายจริงๆเมื่อเช้าอ่ะบน stream อ่ะจัดสุ่มไปได้แล้วรอบนึงแล้วคือแบบจัดอัดคลิปไปแล้วนะแล้วมันเสียจัดได้ส่วนนี้มาทุกคนส่วนหมวกอ่ะเดี๋ยวดูก่อนจัดเปิดได้ครบ7กล่องแล้วแล้วจัดก็ได้หมวกมาเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะไหนว่าหมวกโอวัลตินขอหาก่อนเด้อ อ่ะอันนี้นะคะหมวกโอวัลตินนะซึ่งทั้งเซตโอ้มันมีผ้าปิดปากด้วยทุกคนเซตนี้ทั้งเซตนะเหมือนจะใส่ได้แค่เฉพาะตัวผู้ชายด้วยหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราสแกนกันต่อนะคะตรงนะเด็กในบ้านอะตอนนี้กำลังรอรับอานิสงส์นะคะจากการสุ่มครั้งนี้อยู่ถ้าสมมติพี่สุ่มแล้วพี่ดวงดีนี่คนที่ได้รับมรดกต่อเนี่ยไม่ต้องสืบนะใครพี่ลูกเต๋าพี่แคปนะคะพี่ไมค์พี่โฟกยูจังบาลอสคิดว่าใครที่จะเป็นคนได้อานิสงส์ในการเติมโค้ดครั้งนี้เดาไม่ยาก เฉลยแล้วนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกก็พี่ลูกเต๋าไง พี่เข้าไปแลกรางวัลก่อนในแอปพี่ได้หมวกแล้วขออย่าได้หมวกซ้ำเรียบร้อยได้เสื้อทุกคนเสื้อเข้ามานี่ไงขึ้นมาตรงนี้เลยนี่เราได้เสื้อแล้วนะคะกดตกลงไปเลย สาธุอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่ากล่อง golden เนี่ยก็คือกล่องที่8นะกล่องที่8จะเป็นกล่อง golden เหมือนเป็นกล่องการันตีว่าของจะได้ไม่เกลือแน่นอนนั่นเองนะก็คือ8กล่องก็ตีไป16กล่องอันเนี้ยโอวัลติน16กล่องนะคะถึงจะได้กล่องทอง1กล่อง อ่ะเดี๋ยวสแกนต่อนะคะแกะกล่องต่อแล้วกัน กางเกงสวยทุกคนตอนนี้เราได้กางเกงมาใส่แล้วนะคะไหนไปดูกางเกงสิ กางเกงนี่กางเกงตอนนี้เราต้องถอดแว่นอันนี้ออกเว้ยไม่ต้องถอดก็ได้อ่ะเราเหลือ5กล่องเปิดไปแล้วกัน5กล่องเปิดทีเดียวเลยไอ้วอ หมุนขนาดนี้ ไอวอก็แย่ละโอ้โหแผนที่เสบียงกับกองไฟทำไมมันขนาดนี้เนี่ย เกินไป ตอนนี้เราเหลืออีกแค่ ชุดนี้เนาะชุดนี้เราก็จะเหลืออีกแค่2ชิ้นนะคะก็คืออีกแค่14กล่องนะเดี๋ยวเรามานับก่อนว่า14กล่องได้หรือเปล่านะ โอ้พอดีเป๊ะเลยทุกคนพอดีเป๊ะได้1ชุดแต่จะได้ไอวอลหรือเปล่าอ่ะสแกนก่อนมา นั่นไงเดาถูกด้วยได้รองเท้าจริงๆด้วยทุกคนอ่ะเดี๋ยวใส่รองเท้ากันก่อนเหลือแค่ผ้าปิดปากอีกแค่1ชิ้นนะไม่เคยได้โทเค็นจากไอ้กล่องธรรมดาเลยทุกคนไม่เคยได้เลยหรือว่ามันอยู่ในเฉพาะกล่องทองวะอ่ะตอนนี้ผ้าปิดปากมาละได้ละเรากดได้ผ้าปิดปากเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนต่อไปก็คือโทเค็นโอ้โหอันนี้คือใส่ครบเซตนะคะครบเซตคือจะหล่อออกมาแบบนี้เลยอ่ะ
I'm the leader of the pack.
ให้ดูหน้าล็อบบี้
I'm the leader of the pack.
ชุดโอวันตินแต่ไอวอโอนตินยังไม่มา งั้นเดี๋ยวเรามาสแกนต่อละกันทุกคนไปบอกเลยว่าคลิปนี้นะคะเราใช้เวลาทำ2วันวันแรกไม่สำเร็จเพราะว่าเรายังไม่ได้ของวันที่2จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้พี่จะไฟเอาจนได้นะเนี่ยจริงพี่จะต้องทำให้แบบทำให้ได้เพื่อทุกคนก็จะได้รู้ไงว่ามันแบบทำยังไงถึงจะได้มาเดี๋ยวมาลองเปิดดูอันนี้นะคะรอบนี้16โทเค็นนะคะถ้าเกิดเราเปิดรอบนี้เนี่ย8กล่อง1 2 3 4 5 6 7อ่ะเดี๋ยวเปิด7กล่องก่อน7กล่องจะได้ของดีบ้างหรือเปล่ายังไงเราก็ต้องเปิดให้หมดอยู่ดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ได้แล้วได้ทั้งโทเค็นได้ทั้ง ice wall ในทีเดียวเลยวนไปวนมาคือแบบได้เลยทุกคนได้เลยอะแล้วก็ต้องเปิดกล่องทองอีกหนึ่งครั้งอะลองเปิดกล่องทองสักครั้งนี้ดูดิว่ารอบนี้จะได้อะไร ได้รองเท้าอ๋อถ้าเป็นกล่องทองมันจะได้เป็นพวกชุดแต่ว่าถ้าเป็นกล่องธรรมดาก็มีโอกาสได้ทั้งโทเค็นแล้วก็ ice wall ซึ่งวันก่อนน่าจะเป็นเพราะว่าเราดวงไม่ดีเราก็เลยไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเราขอไปดู ice wall ก่อนทุกคน ice wall ของเรา
I'm the leader of the pack.
ice wall ของเรานี่เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตรงหน้านี้เลย ice wall โอวัลตินนะคะหมุนอัตโนมัติลายชิบะน่ารักด้วยนะคะ ice wall โอวัลตินอันนี้เนาะโอ้โห ชิบะกินอะไรอะกินโอวัลติน Good morning ด้วยนะ <laughs> Good morning แต่เช้าเลย น้องชิบะจ๋า
I'm the leader of the pack.
Good morning แต่เช้าเลยก็คือเซตโอวัลตินเนี่ยทั้งเซตนะคะทั้งชุดทั้ง ice wall เนี่ย96กล่องนะคะซึ่งมันจะได้อยู่ทั้งหมด48โค้ด48โค้ดก็จะได้กล่องทองอยู่8อันนะคะนั่นเองเนาะแล้วก็ ก็ยังดีที่สุดท้ายแล้วเรายังดวงดีแล้วคือที่เหลือตรงนี้อีก 1 2 3 3 แพ็คกับอีก 4 กล่องก็จะได้ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 โค้ดตรงนี้ก็น่าจะเหลือประมาณ 11 โค้ดก็น่าจะตกไปเป็นมรดกของพี่ลูกเต๋านะคะ ก็รอดูว่าพี่ลูกเต๋าเขาจะไฟหรือเปล่า หรือพี่ลูกเต๋าอาจจะภายใน 11 โค้ดตรงนี้อาจจะดวงดีแล้วก็ได้ก่อนพี่ก็ได้ไอวอลนะสรุปแล้วนะคะในกิจกรรมโอวัลตินอันเนี้ยจัดนะคะ ใช้โค้ดไปทั้งหมดอยู่ที่ 48 โค้ดหรือว่าโอวัลตินทั้งหมดนะคะ 96 กล่องนะ 96 กล่องสำหรับ ice wall นะคะ แล้วก็ชุดนี้จริงๆเนี่ยสำหรับคนที่ดวงดีแล้วได้ ice wall เลยเนี่ยมันก็อาจจะกล่อง2กล่องได้จริงๆก็ได้แต่จัดอาจจะดวงไม่ดีแล้วเพิ่งจะมาได้วันนี้ไงแล้วก็สำหรับใครนะที่อยากจะได้ชุดแบบนี้นะคะ ซึ่งชุดแบบนี้มันจะอยู่ใน กล่องโกบ็อกซ์อะไรสักอย่างจะจำชื่อกล่องมันไม่ได้กล่องสีทอง ซึ่งมันจะเป็นกล่องที่ 8 สมมุติว่าเราเปิดกล่องธรรมดาครบ 7 กล่องแล้วกล่องที่ 8 มันจะเป็นกล่องทอง ซึ่งกล่องทองเนี่ยก็จะได้ชุดอันนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้ชุดอันเนี้ยทั้งหมดครบเซตนะ จะต้องใช้อยู่ที่ประมาณ 80 กล่อง 80 กล่องหรือ 40 โค้ดนั่นเองนะคะ ถึงจะได้นะชุดนี้ ก็ใครที่อยากได้โอวัลตินอันนี้นะคะ ก็ขอให้โชคดีละกันเนาะจริง ๆ เราซื้อมามันก็เหมือนโค้ดอันนี้มันก็เป็นเหมือนของแถมนะ เพราะว่าอันนี้มันไม่จำเป็นต้องกินทีเดียวทั้งหมดหมดให้หมดภายในวันนี้มันไม่เสียนะ มันสามารถแช่ตู้เย็นกินได้นานหลายวันนะคะ แล้วก็ฝากโอวัลตินอันนี้ด้วยนะคะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยเขาเป็น ผู้สนับสนุนหรือว่าสปอนเซอร์นะในการจัดแข่งขันโปรลีกซีซั่นที่ 6 ด้วยนะคะนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมพี่ถึงลงทุนเหมาโอวัลตินมาเพราะเขาเป็นสปอนเซอร์โปรลีกนั่นเอง โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบาย